เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวรัติการพุทธวันเพ็ญ Hello my name is รัติการพุทธวันเพ็ญ
กับผมนายวัฒิกรเสือจันทร์ Hello my name is วัฒิกรเสือจันทร์
กับผม นายนนท์ประวิทย์ดีจันทร์ Hello my name is นนท์ประวิทย์ดีจันทร์
พวกเราเรียนแผนกอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษากาญจนบุรี วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประเภทที่ สาม ด้านผลิตภัณฑ์อาหารไทย ที่มีชื่อว่าแคปหมี่กึ่งชามังสวิรัติค่ะ
ปัจจุบันนี้คนไทยหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้น และจากผลการรายงานของกระทรวงสาธารณสุขพบว่า
คนไทยมีโรคประจำตัวเป็นจำนวนมาก เช่น โรคเบาหวาน ความดัน และไขมันอุดตันในเส้นเลือดเป็นต้นค่ะ
ในฐานะที่เป็นนักเรียนในสาขาอาหารและโภชนาการ จึงคิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ คือแคปหมี่กึ่งชามังสวิรัติครับ
ท่านคณะกรรมการคงสงสัยว่าแคปหมี่กึ่งชามังสวิรัตินั้นคืออะไร งั้นเรามาฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะอธิบายคำว่าหมี่กึ่งก่อนนะคะ ซึ่งหมี่กึ่งนั้นเป็นโปรตีนโดยการทำจากแป้งสาลีมาละลายน้ำจนได้เป็นก้อนกลูเตน จะมีโปรตีนสองชนิดคือกลูเตนินและโกลาดินผสมกันอยู่ จึงทำให้หมี่กึ่งนั้นยืดหยุ่นและไม่ละลายน้ำนั่นเองค่ะ
ซึ่งหมี่กึ่งที่เห็นตามท้องตลาดทั่วไปจะเป็นลักษณะเป็นเส้นยาว นึ่งด้วยลังถึง หรือต้มในน้ำเดือด แต่ผลิตภัณฑ์ของเราได้พัฒนาหมี่กึ่งมาเป็นแบบทอด ซึ่งมีรูปทรงลักษณะคล้ายแคบหมูนั่นเองครับ
สำหรับกัญชาในชื่อผลิตภัณฑ์ ย่อมาจากกัญชา ซึ่งกัญชามีสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท หรือสาร ที เอช ซี มีฤทธิ์ทำให้ติดและเมา และสาร ซี บี ดี คือสารต้านฤทธิ์เมา ไม่มีผลต่อจิตประสาทค่ะ
และกัญชายังมีสรรพคุณที่ช่วยรักษาโรคต่างๆได้ เช่น ภาวะการเบื่ออาหาร รักษาโรคลมชัก บรรเทาอาการหอบหืด และอาการปวดเรื้อรังเป็นต้นครับ
ซึ่งในปัจจุบันนะคะ รัฐบาลได้มีนโยบายกัญชาเสรี ประชาชนสามารถปลูกเองได้ในครัวเรือน เราจึงหากัญชาได้ง่าย และนำกัญชามาผสมในผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองค่ะ
สำหรับคำว่าแคป เป็นการนำเส้นหมี่กึ่งลงไปทอดในน้ำมัน และผลออกมาเป็นรูปทรงคล้ายแคบหมู จึงเรียกว่าแคบหมี่กึ่งนั่นเองครับ
สำหรับวัตถุประสงค์ของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้คือ หนึ่ง เพื่อศึกษากระบวนการทำแคปหมี่กึ่งชามังสวิรัติ สอง เพื่อพัฒนาแคปหมี่กึ่งโดยการเสริมส่วนผสมอื่นให้มีรสชาติ เช่น พริกไทย เกลือป่น และผงกัญชา สาม เพื่อการศึกษาระดับความพึงพอใจของผู้บริโภคค่ะ
แนวคิดเกี่ยวกับแคบหมี่กึ่งชามังสวิรัติ หนึ่ง เราศึกษาแนวคิดเกี่ยวกับแคบหมู สอง ศึกษาประโยชน์ของกัญชาที่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภค สาม ศึกษาเกี่ยวกับลักษณะของอาหารมังสวิรัติครับ
วัตถุดิบในการทำแคบหมี่กึ่งชามังสวิรัติมีดังนี้ค่ะ
หนึ่ง แป้งสาลีครับ flour สอง น้ำครับ water สาม เกลือป่นครับ salt สี่ พริกไทยครับ pepper และ ห้า ผงกัญชาบดละเอียดครับ cannabis powder
งั้นเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงในชามผสม หนึ่งกิโลกรัม หลังจากนั้นใช้เกลือ หนึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำ สาม และอีก สามส่วนสี่ถ้วยตวง ค่อยๆเทน้ำลงไปในแป้งสาลี และคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้ว ให้นำแป้งสาลีหมักไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นนำแป้งสาลีไปล้างจนกว่าจะได้เป็นก้อนกลูเตนหรือก้อนหมี่กึงนั่นเองค่ะ หลังจากที่ล้างแป้งสาลีจนได้เป็นก้อนหมี่กึงแล้ว เราจะนำหมี่กึงมาผสมกับพริกไทยหนึ่งช้อนชา และผงกัญชาหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา นวดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียว หลังจากนั้นเราได้ทำการทดลองโดยการแบ่งหมี่กึงเป็นสองส่วน โดยส่วนที่หนึ่งเราได้นำหมี่กึงนั้นไปปั้นเป็นรูปทรงตามที่ต้องการ หลังจากนั้นนำไปต้มในน้ำเดือดเป็นเวลา หกถึงเจ็ด นาที และนำมาน็อกน้ำเย็น จากนั้นนำไปใส่ภาชนะที่มีฝาปิด และนำไปแช่ฟรีซสามารถนำไปประกอบอาหารมังสวิรัติได้ทุกประเภท ส่วนที่สอง เราได้นำหมี่กึงนั้นไปปั้นเป็นรูปทรงตามที่ต้องการ และนำไปทอดในน้ำมัน ผลปรากฏว่าหมี่กึงนั้นไม่พองฟูเท่าที่ควร ไม่มีความกรอบและเหนียวอมน้ำมัน เราจึงได้ทำการทดลองใหม่ โดยการหมักหมี่กึงไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลาหนึ่งคืน หลังจากนั้นนำหมี่กึงไปทำเป็นรูปทรงยาวและลงไปทอดในน้ำมันปาล์ม ผลปรากฏว่าหมี่กึงนั้นพองฟูและมีความกรอบไม่อมน้ำมัน สีเหลืองพอดี รสชาติดี มีกลิ่นหอมน่ารับประทาน จากนั้นพวกเราได้นำผลิตภัณฑ์ไปทดลองกับกลุ่มตัวอย่างจำนวน ยี่สิบห้า คน มีข้อประเมิน เจ็ด ข้อดังนี้ค่ะ
ข้อที่หนึ่งผลิตผลิตภัณฑ์มีความแปลกใหม่ สอง มีความคิดสร้างสรรค์ สาม ผลิตผลิตภัณฑ์มีความน่าสนใจ สี่ ผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัยต่อร่างกาย ห้า ผลิตภัณฑ์มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หก ผลิตภัณฑ์มีรสชาติดี และ เจ็ด ผลิตภัณฑ์สามารถนำไปประกอบอาหารได้จริง ผลปรากฏว่าระดับความพึงพอใจของผู้บริโภคอยู่ในระดับมากทุกข้อ ข้อที่ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์มีความแปลกใหม่ สอง มีความคิดสร้างสรรค์ สาม ผลิตภัณฑ์มีความน่าสนใจ สี่ ผลิตภัณฑ์มีความปลอดภัยต่อร่างกาย ห้า ผลิตภัณฑ์มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หก ผลิตภัณฑ์มีรสชาติดี และ เจ็ด ผลิตภัณฑ์สามารถนำไปประกอบอาหารได้จริง ผลปรากฏว่าระดับความพึงพอใจของผู้บริโภคอยู่ในระดับมากทุกข้อครับ
สำหรับบรรจุภัณฑ์เราจะนำหมี่กึงบรรจุใส่ถุงพลาสติก ซีลด้วยสุญญากาศ และนำบรรจุใส่กล่องกระดาษอีกหนึ่งชั้น โดยกล่องกระดาษจะมีฉลากข้อความประกอบด้วย หนึ่ง ส่วนผสมของแคบหมี่กึงชา สอง คุณค่าทางโภชนาการ สาม วันที่ผลิตและวันที่หมดอายุ สี่ สถานที่ผลิต ห้า น้ำหนักของผลิตภัณฑ์ และ หก ราคาจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ค่ะ
สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่เราขายผลิตภัณฑ์ได้แก่บุคคลที่รักสุขภาพ บุคคลวัยทำงาน และบุคคลผู้สูงอายุครับ
และเป้าหมายในการผลิตของเรา เราสามารถผลิตแคปหมี่กึงชานอกเวลาเรียนได้จำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ กล่องต่อหนึ่งครั้งค่ะ
สำหรับราคาของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ เราจะจำหน่ายในราคากล่องละ ยี่สิบ บาท ซึ่งมีต้นทุน สิบสองบาทห้าสิบ ได้กำไรต่อหนึ่งกล่อง คิดเป็นร้อยละหกสิบ หรือ เจ็ดบาทห้าสิบ ครับ
สำหรับแนวโน้มในการผลิต สาม เดือนข้างหน้า เราคิดว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะเบาบางลง เราจึงวางแผนในการผลิตจำหน่ายเพิ่มขึ้นร้อยละสิบของจำนวนที่ผลิตอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ สาม ด้านอาหารไทย แคบหมี่กึงชามังสวิรัติแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่รับฟังจนจบ ขอบคุณค่ะ